ครับผม ดูครับ คนเดินขึ้นเยอะเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นครั้งที่3ที่ ได้เดินทางมากราบไหว้ ครั้งแรกที่มาก็เดินขึ้น จากท่ารถขั้นที่1มาถึงท่ารถขั้นที่2วิ่งไปถึง ผ้าแดง มาปีนี้ มันประสบความสำเร็จ ก็เลยมาแก้บน ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่า มันจะ เป็นไปได้ ถามว่าเหนื่อยไหมก็ เหนื่อยมากนะครับ การเดิน แต่โชคดีหน่อยที่ผมออกกำลังกายลำไทเก๊ก มันก็เลยพอช่วยได้ และที่สำคัญ ผมมีบทคาถาบทหนึ่งของ พระอาจารย์ท่านหนึ่ง เป็นบทคาถาที่เกี่ยวกับ การเดิน ย่นระยะทาง ซึ่งกลับไปแล้วเดี๋ยวจะพิมพ์เอาไว้ให้ คนเดินเยอะเหมือนกันครับ ถ้าคุณ ตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็ทำได้นะ ขอให้เรามีสัจจะในคำพูด ถ้าเรามีสัจจะในคำพูด ทุกอย่างมันก็ประสบความสำเร็จได้ คำพูดเรานี่สำคัญมากเลยนะครับ นี่ก็ เดินมาจะถึง รอยพระพุทธบาท อีกนิดนึงครับ จบแค่นี้ก่อนแล้วกันแบตจะหมดแล้ว ตอนนี้ก็เดินมาถึงรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ
ค่ารถหมดค่าน้ำมันมาแล้วเนาะบูชาให้ปู่เจ้าลูก
ก็ เหนื่อยมาก
บางคนนึกว่าอะไรไม่ยก
ต้องถอดเสื้อเดินเลยครับ
ไปลงไป
เดินจากท่ารถ ชั้นที่1ขึ้นมาถึง
ตรงนี้ถ้าพ่อปู่ฤาษีแล้วแบบ
รอยพระพุทธบาทนี่ ถ้าใครไม่เคยเดินก็ลองเดินดูนะครับ
ขอโชคเนาะบางคนบอกมาต้องหลายปีแล้วไม่เห็นถ้ำปู่
มันเหนื่อยมาก ได้บุญมากนะครับ การเดินทางนี่มัน
ก็กลัวจะหลงทางลูกมองหน้า
กว่าจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้มันต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากเหมือนเรา
มองหน้าน้อยเดินหน้าทางตรงลูกเลื่อน
ใช้ชีวิตในการเดินทางอ่ะ
ไป ตรงไปตรงมาไม่ถูกนะลูกนะลูกอยากจะบูชาพ่อปู่มาตรงนี้ลูกไปถอดรองเท้าถอดหมวกลูกนะบูชาตามศรัทธานะลูก
ระหว่างเดินทางนี่ขาผมนี่กระเพกเลย
สาธุ
ตะคริวกิน
ชุดบูชาพ่อปู่ตรงนี้ชาวบางยาโน
ก็มีโอกาสก็ มาไหว้
ตู้บริจาคชาวบางยาโนครับ
รอยพระพุทธบาทมาผ้าแดงครับ นี่ผมก็ภารกิจต่อไปก็
สังฆทานอริยโลกสาธุเจ้าค่ะ
เดินไปถึงผ้าแดงก็เสร็จสิ้นภารกิจที่ได้บนบานศาลกล่าว เอาไว้ ก็ มีความตั้งใจก็ประสบความสำเร็จได้ครับ
เนี่ย